ทั้งทศวรรษในชีวิตของผมตั้งแต่ผมยังอยู่ในครรภ์ของมารดา จนตอนผมโตไปเป็นเด็กหมอยไม่ขึ้นเล่นเกม Free Fire สไตล์เด็กไทยตามเทรนด์จนกระทั่งถึงณตอนนี้ที่ผมกลายเป็นแค่ incel ที่ใช้ชีวิตแบบ freeloader วันๆเอาแต่นั่งวาดรูปกับนั่งคิดวิดีโอ YouTube แล้วก็เล่นเกมอย่างเดียว
Oh, what? You're live on Twitch?
ผมไม่เคยเล่นเกมแนว Real Time Strategy มาก่อนเลยครับ เพราะผมคิดกับตัวเองตลอดว่าผมเป็นคนที่สมองไม่พอเกี่ยวกับเรื่องการวางแผน จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้ตัดสินใจซื้อ bundle Command and Conquer ในราคา สองร้อย บาท เพราะว่า for shit and giggles แต่ว่าผมได้ giggle and shit เพราะว่าเกมหนึ่งใน bundle มันนั้นสนุกเกินไป แต่จริงนะผมก็ซื้อทั้ง bundle นี้มาเพราะเกมเดียวแหละ เพราะว่า อี เอ มันไม่ยอมให้กูซื้อแยกนะ แล้วเกมนั้นก็ไม่ใช่เกมไหนครับ นอกจาก
Humiliating America by penetrating its own borders and raiding its weapons of mass destruction. Further transmission may be difficult.
I will work.
Command and Conquer Generals เอ เค เอ เกมจำลองอาชญากรรมสงครามที่มึงสามารถไล่ฆ่าพวกสหประชาชาติได้ เป็นเกม Real Time Strategy ที่ถูกวางจำหน่ายในปี สองพันสาม ซึ่งถ้าคุณไม่รู้อะไรมาก ผมจะบอกคุณให้ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเริ่มต้นของปฏิบัติการ War on Terror ของสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นการตอบสนองกับเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยาที่ได้เกิดขึ้นไปในปี สองพันหนึ่ง และในช่วงเวลาสถานการณ์ณตอนนั้น อี เอ ด้วยความเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในอเมริกาจึงตัดสินใจทำโฆษณาชวนเชื่อวิดีโอเกมครับ โดยทำขึ้นมาเพราะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นณตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็น setting ของเกม สถานที่ในเกม กลุ่มและ faction ที่เราเล่นเป็นในเกม หรือแม้แต่กระทั่งอบังเสื้อขาวใส่ระเบิดพลีชีพพร้อมตายเพื่อแดนศักดิ์สิทธิ์ของตน และด้วยความที่เกมนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงต้น สองพัน มันทำให้เนื้อหาในเกมนี้ไม่มีการถูกฟิลเตอร์อะไรสักอย่างเลยครับ และผมต้องย้ำไว้ก่อนว่าเกมนี้ถูกทำโดยบริษัทค่ายใหญ่อย่าง อี เอ ครับ แต่เนื้อหาหลายๆอย่างในเกมนั้นแม่งสุดยอดมากครับ ตั้งแต่การเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเป็นกลุ่มก่อการร้ายตะวันออกกลาง ที่มีการใช้ตั้งแต่แรงงานทาส ระเบิดพลีชีพ อาวุธทางเคมี หรือว่าอะไรก็ตามที่แม่งเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม ซึ่งผมต้องยอมรับเลยว่าหากเกมอะไรแบบนี้ถูกเปิดขึ้นมาในค่ายใหญ่อย่าง อี เอ ในสมัยนี้ ที่เกมหลายๆเกมหลายๆเจ้าถูกคัดกรองเนื้อหาให้เหมาะกับผู้เล่นหลายๆคน แม้แต่คนที่อยู่นอกตลาดของอุตสาหกรรมเกม ที่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเจาะตลาดพวกนั้นด้วย เกมอย่าง Generals นั้นไม่รอดแน่นอนครับเนื่องจากเนื้อหาที่มันนำเสนอ คือผมบอกได้เลยครับว่า อี เอ แม่งเตรียมโดนสำนักงานรีวิวเกมใหญ่ๆนั้นลุมด่าแน่นอนครับ
You stupid fucking cunt! You fucking cunt!
โดย faction ในเกมนี้จะมี สาม faction หลักด้วยกันครับ โดยเริ่มจากอเมริกาครับ ตำนานได้กล่าวไว้ว่าพวกเขายังตามหา ดับเบิลยู เอ็ม ดี ของซัดดัมฮุเซนอยู่ในตะวันออกกลางจนถึงทุกวันนี้ โดยอเมริกาครับจะเป็น faction ที่ของแม่งแพงกับอาวุธ super weapon แม่งโคตรกาก เพราะว่า ทุนนิยมครับ แล้วก็ประเทศจีนครับ ซึ่งใช่ครับ I love China. China is the great country. Everyone love China. Nothing ever happened in Tiananmen Square. เอาเป็นว่า super weapon มันเป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ยิ่งสแปมแล้วแม่งยิ่งโหดแค่นั้นแหละ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายอย่าง จี แอล เอ ครับ หรือว่าฝ่ายคนดีของเกมนี้ นั่นเองครับ
Scorpion tank.
เป็นกลุ่มของนักรบศักดิ์สิทธิ์และแรงงานที่ไม่มีรองเท้าใช้ พร้อมที่จะตายเพื่อทุกอย่างแบบไม่มีข้อแม้
เราจะขับไล่กาเฟรผู้รุกรานเพื่อสถาปนารัฐอิสลามอย่างเต็มรูปแบบ จงร่วมกับข้าต่อต้านกาเฟรจากที่ที่ท่านอยู่ จงเป็นมุญาฮิดีนณบ้านของท่าน
โดย gameplay ก็จะเหมือน Command and Conquer ที่เด็กร้านเกมทุกคนรู้จักกันเลยครับ อย่างการสร้างป้อมทำ super weapon ตีฐานศัตรูจนไม่เหลือหาหรือเฮลและพวกแม่งใช้ แล้วจะถือว่าเป็นการชนะ ใช่ครับผมไม่เคยเล่นเกม RTS หรือว่า Command and Conquer มาก่อนครับ Generals เป็นภาคแรกที่ผมเล่นครับ แต่ว่ามันทำให้ผมได้ไปเล่นภาคอื่นใน bundle ที่ผมซื้อมาด้วยอย่าง Red Alert สอง ทำให้ผมได้พอเข้าใจว่า gameplay ของแฟรนไชส์เกมนี้มันเป็นยังไง ซึ่งใช่ครับมันเป็นอะไรที่ addictive อย่างมากครับ การติด Command and Conquer ไม่ใช่เรื่องตลกครับ ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่แย่กว่ายาบ้ากับเฟนตานอยคูณสองเข้าไปอีกครับ Command and Conquer สอนให้ผมรู้ว่าการบริหารฐานทัพของผมดีกว่าการบริหารชีวิตตัวเองความรู้สึกที่มึงสามารถสร้างระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาได้ ห้า ลูก โดยที่ศัตรูไม่ทำลายของมึงก่อน แล้วก็ไอ้ทั้ง ห้า ลูกนั้นไปสแปมใส่ทุกอย่างที่แม่งมีไม่ว่าจะเป็นสนามบินโรงงานรถถังหรือว่าฐานหลักของแม่งนั้นเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกินครับ และโดยเกมนี้ครับจะมี สอง โหมดให้เราเล่นด้วยกันครับ อย่าง Single Player และ Multiplayer ครับ โดย Multiplayer นั้นผมไม่ได้แตะเลยครับ แต่โหมด Single Player นั้นจะมีให้เราเล่นตั้งแต่ในเรื่องของฝ่ายอเมริกา จีน และ จี แอล เอ แล้วก็โหมด Challenge ครับ โดยจะเป็นโหมดที่ให้เราเลือกนายพลของแต่ละฝ่ายมาสุ่มสู้กับนายพลของฝ่ายอื่นหรือว่าฝ่ายเดียวกันเอง โดยนายพลของแต่ละฝ่ายนั้นจะมีความชำนาญไม่เหมือนกัน อย่าง ด็อกเตอร์ Trax ของฝ่าย จี แอล เอ ที่เน้นการใช้อาวุธเคมีเป็นหลัก หรือว่านายพลมัลคอมของฝ่ายอเมริกาที่เป็นการเน้นใช้อากาศยาน โดยเป็นโหมดที่ดีครับ เป็นการฝึกให้เราปรับตัวกับจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละฝ่ายในเกมนี้ครับ
I will work.
Don't worry, General. This is just the quiet before the storm.
The calm, the calm before the storm.
แล้วก็โหมดสุดท้ายอย่าง Skirmish ครับ โดยความสนุกหลักๆของเกมนี้มันมาจากโหมดนี้อยู่แล้วแหละครับ อย่างการเปิด map ใหญ่แล้วก็เอา bot ระดับ medium ไม่งั้นก็ hard ใส่เข้าไป สี่ห้า ตัว แล้วเซตให้ทุกคนนั้นตีกันเองแบบไม่มีพวก ซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกอย่างมากครับ
Go! Raid and pillage!
Warrior has fallen.
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนั่นก็คือ voice acting ของเกมนี้ครับ
In. All finished. Made in the U S of A. Let's get to work.
เกมนี้เป็นเกมที่ซีเรียสครับ แต่ว่า voice acting ของเกมนั้นมันขัดกับโทนของเกมเป็นอย่างมากเลยครับ บางครั้งมันเหมือนจ้างให้คนมาพูดอะไรเท่ๆแต่แม่งออกมาตลก แต่ในเวลาเดียวกันอะไรแบบนี้มันก็เป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับเกมครับ
Extra large.
Oh, okay, okay, I will work.
General, I build for China.
I have a delivery. China will grow larger.
แล้วก็ธีมของเกมครับที่ในความคิดของผมนั้นมันแตกต่างจากภาคอื่นเป็นอย่างมากครับ เนื้อเรื่องมันไม่ได้มีอะไรแปลกหูแปลกตาเหมือนภาคอื่น อย่างการที่อัลเบิร์ตย้อนเวลาไปฆ่าอดอล์ฟฮิตเลอร์หรือว่าสงครามกลุ่มก่อการร้ายแย่งชิงแร่
So,
ต่างดาว
you're the new addition to the brother.
โดยภาคนี้จะเอาเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นอย่าง War on Terror นั้นมาตีความในรูปแบบของ Command and Conquer พร้อมการใส่สีเติมแต่งเล็กน้อยอย่างการเพิ่มปืนเลเซอร์และคนจีน และอาชญากรรมสงครามที่มากขึ้นกว่าเดิมโดยต่อไปนี้จะเป็นการสรุปในเรื่องของภาค Generals ให้พอเข้าใจ โดยจะไม่เป็นการ spoil แคมเปญหลักของเกม โดยในเรื่องนั้นจะเซตอยู่ในโลกอนาคตอันใกล้เคียง ซึ่งผมหมายถึงอนาคตที่ผ่านมาแล้ว มีกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงไร้รัฐที่มีอุดมการณ์ในการปลดปล่อยโลกที่มีนามว่า จี แอล เอ หรือว่า Global Liberation Army โดยกลุ่มนี้สร้างตัวเป็นภัยคุกคามให้กับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและอเมริกา เนื่องจากอาวุธที่กลุ่มนี้ครอบครอง อย่างขีปนาวุธหัวระเบิดชีวภาพ ที่สามารถระเบิดออกมาเป็นสารพิษอย่างแอนแทรกซ์ได้ จีนและอเมริกาจึงตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อเป็นการโค่นล้างกลุ่มอย่าง จี แอล เอ เพื่อเป็นการหยุดแผนอันศักดิ์สิทธิ์ของ จี แอล เอ ที่จะปลดปล่อยโลกใบนี้ จากประเทศมหาอำนาจ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องหลักๆทั้งหมดของ Command and Conquer Generals ครับ และก็ยังจะมีเนื้อเรื่องเสริมอย่างภาค Zero Hours ที่ยังไงก็ตามผมแนะนำให้เล่นภาคนี้มากกว่า เพราะว่า gameplay ที่ถูกอัปเดต และโหมด Challenge ที่ผมลืมบอกว่ามันมีแค่ในภาค Zero Hours เท่าที่ผมได้ยินมาอารมณ์เหมือนว่าภาค General นั้นถูกพัฒนาอย่างเร่งรีบไปหน่อยครับ มันมีฟีเจอร์ที่ใส่เข้าไปในเกมไม่ทันกับถูกเอาออก จึงทำให้ภาค Zero Hours นั้นกลายเป็นเหมือน General หนึ่งจุดศูนย์ ที่มีฟีเจอร์ครบอย่างที่มันสมควรจะเป็น แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือปัญหาเล็กๆน้อยๆของเกมนี้ครับ โดยอย่างแรกครับด้วยความที่เกมนี้มันเก่า ความเร็วของเกมมันขึ้นอยู่กับ เอฟ พี เอส ของเกมเลยครับ แต่ถ้ามึงยังคิดจะบ้าจี้ unlock เอฟ พี เอส ของเกมแล้วก็ แล้วก็อย่างที่สองครับสำหรับการที่จะเล่นในฮาร์ดแวร์สมัยใหม่นั้นจำเป็นต้องใช้ mod อย่าง Gen ทู จากประสบการณ์ของผมครับ ตอนที่ผมเพิ่งซื้อเกมนี้มาใหม่ผมเกือบไม่ได้รีวิวเกมนี้แล้วครับทำไมมี mod อย่าง Gen ทู มันจะไม่สามารถเข้าเกมได้ครับ แล้วก็ค้างอยู่หน้าโหลดอย่างเดียว ไหนๆก็mention mod ไปแล้วครับ การ mod เกมนี้มันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากครับ โดยเกมนี้ครับมีข้อมูล mod ที่หนาแน่นมากครับ ได้ผลิต mod มาหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็น mod ที่เสริมเติมแต่งเกมเล็กน้อยอย่าง Shockwave หรือว่า mod ที่กูไม่สามารถสู้กับ เอ ไอ แม่งได้เลยอย่าง Rise of the Red แต่ก็ยังมี mod คุณภาพอีกหลาย mod หรือแม้แต่กระทั่ง mod ที่รีเมคทั้งซีรีส์ Tiberium และ Red Alert มาอยู่ในรูปแบบของ Generals ผมแนะนำให้คุณไปตามหาโดยเฉพาะในเว็บไซต์อย่าง ModDB ครับ แล้วก็สรุปท้ายครับ คุณควรเล่นเกมนี้ไหม คำตอบของผมคือ แม่งโคตรคีโนครับไอ้เหี้ยเกมนี้เป็นเกมที่นำทางให้ผมออกจากวงจรอุบาทว์ของการเล่นเกม เอฟ พี เอส ครับถ้าฮิเดโอ โคจิมะเคยกล่าวไว้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในร่างกายของเขามีแต่ภาพยนตร์ ผมก็คงกล่าวได้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในร่างกายของผมมีแต่เกม เอฟ พี เอส จนกระทั่งวิดีโอเกมอย่าง Command and Conquer Generals มาเปิดทางนำเสนอ genre อย่าง Real Time Strategy ให้ผม และมันก็ทำให้ผมเปิดเนตรและตรัสรู้ว่า เกมอื่นมันก็ดีนี่หว่าทำไมกูเล่นแต่ เอฟ พี เอส จนตั้งแต่วันนั้นที่ผมได้ตรัสรู้ ผมก็ยังเล่นเกม เอ พี เอส เหมือนเดิม แล้วก็ปิดท้ายคลิปด้วยเรื่องที่น่าเสียดายที่ผมได้ยินมา อย่างเรื่องที่บริษัท อี เอ cancel Generals ภาค สอง ในปี สองพันสิบสาม โดยตอนแรกจะตั้งใจให้พัฒนาเป็นเกม Free to Play แต่จากปากหลายๆ คนที่ได้ทดลองเล่นเวอร์ชัน closed beta นั้น ก็ต่างกล่าวกันว่าแม่งไกลกับคำว่า Free to Play โดยหลายๆ คนก็รู้อยู่แล้วว่า อี เอ ตามธรรมชาตินั้นหิวตังขนาดไหน อี เอ พยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะรีดตังออกจากกระเป๋าของเหล่ากอย <coughs> ผมหมายถึงผู้บริโภคครับ แต่ยังไงก็ตามครับ ซีรีส์นี้แม่งก็ตกม้าตายอยู่แค่ภาค Tiberium Twilight อยู่ดีครับ เพราะว่าแม่งไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วครับ นอกจากภาค remaster ที่มันปล่อยมาในช่วงปี สองพันยี่สิบ ซีรีส์เกมที่ดีอย่าง Command Conquer มันต้องมาตกม้าตายเพราะบริษัทหิวเชคเกิลอย่าง อี เอ ซึ่งผมว่าเป็นชะตากรรมของเกมเกมหนึ่งที่น่าเสียดายมากครับ